สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาร่วมอวยพรวันเกิด เป่าเค้กให้กับครูสาวกัน
เป่าดิเป่าเค้กให้ผมทำไมอ่ะ
นี่นี่นะคะหน้าเค้ก
ทีเลย เออเทียนหมดแหละ นี่เค้กวันเกิด Happy Birthday
ครูสาวนะคะ
Happy birthday
ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเดี๋ยวก่อนที่จะเป่าเค้กเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์เจ้าของวันเกิดก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีนี้อายุครบกี่ปีแล้ว
สิบสิบเก้าแล้วครับผม
เฮ้ย เอาไปไว้ที่ไหนอีก
ฝากราคาไว้สิบปี
อ่า เป็นยี่สิบเก้าปี ว้าว แก่ขึ้นอีกเป็นกอง นี่นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ทำงานกัน แล้วเราก็ถือโอกาสนี้ Happy Birthday ให้กับครูสาวเลย เกิดวันที่เท่าไหร่เนี่ยครูสาว
เกิดวันที่สี่กรกฎาคม
สี่กรกฎาเลยมานิดนึงเราก็ Happy Birthday ย้อนหลังวันเกิด
ได้เป่าง่ายไหม
ฮิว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 
Happy birthday to you
นี่เป็นภาพบรรยากาศงาน Happy Birthday ให้ครูสาวย้อนหลังนะคะ
เป่าเป่า นี่เป่านี่นี
เย้เย้
่ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
อ่าคร
ขอบคุณทุกคนั
บ
ขอบคุณครับ
อ่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขอ
เจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงช็อกโกแลตละลาย
ไม่
เดี๋ยวเราจะมาขอคำอวยพรคนละหนึ่งหนึ่ง
มันโดนเทียน
อ่ะพี่อ้อนก่อนเลย
หนึ่งบทคำอวยพรให้กับครูสาว
ขออวยพรหน่อย
ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับวันนี้
โอ้ยเดี๋ยวก็เพลียกันพอดี ขอบคุณครับ
อ่ะไปต่อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
อ่ะพี่รุ้นมาค่ะหนึ่ง
เอาไปพี่รุ้โอ้
นะครับ
หนึ่งคำอวยพร
สุขภาพแข็งแรงนะครับ สมหวังในทุกเรื่องเลยตั้งใจไว้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่
อ่า มาต่อที่พี่เบน
อ่ะต่อไปพี่เบนซ์ค่ะ
อ่า
พี่เบนซ์
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นฝั่งเป็นฝาไวๆนะ
ครับ
สาธุ
เออ
อ่ะต่อไปคนสุดท้าย
อ่ะพี่ปุ้ย
คนสุดท้าย
ต้องให้หนูได้วยเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอออ่าเดี๋ยวครูปุ้ยด้วยเดี๋ยวครูปุ้ยด้วย
อ่ะมา พี่จิ๋วอวยพรให้พี่สาวหน่อยค่ะ
อ่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
และรักหนูมากๆ
ว้าวแทนแทนแทน
มองนู้นมองนู้นมองนู้น
ขอให้น้องสาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดี
โอ้ขอบคุณครับ
อายุมั่นขวัญยืนคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองค่ะ
อ่า
สาธุ
ขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเป็นช่วงเวลาของการแบ่งปันความสุข ที่เราจะได้กินเค้กซูเปอร์แมน อันนี้เค้กอะไรอ่ะ
สไปเดอร์แม
อ๋อสไปเดอร์แมน
น
สไปเดอร์แมน
ก็ยังว่าอยู่ว่ามันซูเปอร์แมนหรือสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์
สไปเดอร์แมนสองตัว
อันนี้มันคืออะไรวะมันคือ
อันนี้ของเล่น
ไหนซูมดูเค้กใกล้ๆเพื่อนๆ
ตูนเอากินไม่ได้เหรอ
ก็กินไม่ได้ฉันบอกว่ามัน
พี่ๆน้องๆคะ
อ๋
กินไม่ได้
เค้กสวยมากเลยวัน
นี่เค้ก
อ
นี้
สวยมากเลย
อ๋อ มันแค่เอามาใส่
สมกับ
อืม
เฉย
สมกับน้องสาวมากเลย
แต่งเอามาแต่ง
ชักใยสไปเดอร์แมน
ตักใหญ่
มีใยจริงๆด้วยนะ
นี่ช่วงเวลาแบ่งปันความสุขดูหน้าดูหน้าความสุขของแต่ละ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ทุกคนรอกิน
คน
นอกจากชักใยแล้วเราเราก็ยังมีเยื่อใยให้กัน
มากเลย
มีอยากใหญ่จริงๆนี่เลย
ไหนอยากย้ายหรือเยื่อใย
อืม
อ๋อ spider web
อื
เออ มีอยากย้ายจริงด้วยน่ะ
ม
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อ่า แล้วเราจะตัดยังไงวะเนี่ย
มันก็ต้อง
เราต้องเอาออก
ต้องเอาออกก่อนมา
ๆเออ
วิขอถ่ายรูป
เทียนออกก่อน
อันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
เออถ่ายรูปธรรมดาก่อนถ่ายรูปธรรมดาก่อน
พี่ป้านาอาทุกคนคะ อันนี้เราแบบเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน เราอยู่แต่บ้านและโรงเรียนแล้วก็กลับจากโรงเรียนเราก็มุ่งตรงสู่บ้าน
มันเหงา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
มันก็ติดสองคนนี่
แกต้องถ่ายให้เต่าถือแล้ว
ถ่ายแต่เค้กอย่าง
นี่
ก็ถ่าย
เดียวก็ได้
คือภาพบรรยากาศ
ตัวตัวก็ถือสิ
ก็ก็เธอให้จิ๋วถ่ายเลย
ระหว่างที่เราจะแบ่งเค้กกินกันพามพามพา
มือใหญ่จัง
ม
อ่านะ
นี่คือเจ้าของวันเกิดล่วงเลยมานิดนึง แล้วก็มา happy birthday ย้อนหลังวันนี้เราได้เจอกัน
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ
ฉีดวัคซีน
วันนี้ไปฉีดวัคซีนนะฮะ
คือรีบเลยล่ะฉันยังไม่อยากกินเลย
เค้กแบบสวยมาก
มันติดพี่ปุ้ยอ่ะ
สวย
เอาเบี้ย
อ่าเอาออกแล้วครับ
นี่ไปถ่ายกันอะ
อ่า
เอาตึกออกก่อน
อืมเอาเทียนออกด้วย
เอาเอาอะไรออกทีละอย่างเดี๋ยวเอามาใส่นี่ อ๋อ นี่ของออน
อืมใส่เลย
อ่าตึกใบโยก เอ้ย ไม่ใช่ ตึกปีศาจใช่ไหม
ไม่ติดพ่อแม่อะ
เอาตึกออก
Happy birthday
อ่า
อ่าเอา Happy Birthday ออก
เอาไว้ใช้โอกาสหน้า
สไปเดอร์แมน
อ่า
สไปเดอร์แมนออกมาแล้วหนึ่งตัว
สไปเดอร์
อ๋อ spider white spider
โอ้
ตัว
อุ้ย
อุ้ยหลุด
สุดท้าย
อ่า
เป็นโมเดลได้ด้วยนะ เอาไปตั้งได้เนี่ย
อ๋อ นี่มันเอา
เออ
นี่ไงมันมีขาด้วยไงทำยังไงอ่ะ
ฐานออก
เออ
อ๋อ อย่าง
ก็ช้อนงัด
เอาช้อน
นี้เลย
กันดิ
นี่ช้อนอยู่ไหน
อันนี้แหละนี่คือลูกแหละ
เนี่ยเอาอันนี้เคลียร์
อันนี้เขากิน
กินได้เหรอ
กินได้เหรอ
อันนี้กินได้เหรอ
ไม่รู้
อ่ะ
นี่ไง
ไม่รู้
เข้าปากดิ
แงะนี่เดี๋ยวเจอลองกัดดิ
สรุปไม่เป็นไรกินได้เลย
อ๋อ อันนี้ลูกกวาดเขาเรียกว่าลูก
นี่ก็ต้องแงะสอง
อ๋อ
กวาด
ฝั่งจิ๋ว
เออได้แล้ว
กินได้ไหม
กินได้ อ่ะ นี่ดูวิธีการกิน
ไม่ได้
ได้เหรอ ไม่น่าจะได้พลาสติก
ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ อันนี้กินได้
อันนี้กินได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ขอบขอบๆอ่ะ
นี่ขอบขอบเนยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยก็ให้หนูได้กินหน่อย
อันนี้ค่ะทุกคนที่มันกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่พลาสติก
ลูกโป่งลูกโป่ง
มันเป็นเม็ดโฟม
อ๋อ
อุ้ยเราอุตส่าห์จอง
และ
แต่แต่
อันนี้ไว้
เคลือบ
แต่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 
ตั้งแต่อันแรก
แต่นัดเอาละแต่อันนี้กินได้นะทุกคน
ไม่กินได้
อ๋อ
อันนี้
อ่านะใครเอา
เป๊ะเลย
ขายในเซเว่นอันละห้าบาท
หกบาทเซเว่นหกบาทแล้ว
หกบาท
อ่ะ
อันนี้ก็กิน
อ๋อแต่ซื้อมาเหมาห้าบาทมั้ง
เออ
ขอถ้วยให้เขาหน่อย
นี่ไง
อ่
เดี๋ยว
นี่ไง
เอาฟอร์เรโล
าฟอเรโ
ฟอริ
เฮ้ย
ล
โลเนี่ย
ฟอริโล
ฟอเรโล
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่า
ฟอร์จูเนอร์เอ้ย
ฟอริโล
ข้างในเป็นอะไรนะ
ฟอริโลของจริงแล้วของปลอม
เดี๋ยวนะ
อันนี้น่าจะเป็นของก๊อป
เออเกรดเอ
เกรดสองเอ
ไม่มี
เพราะ
เอาเอา
ยี่ห้อ
ว่า
เอาเหรียญออกก่อนไหม
ถ้ามันเป็นของแท้มันจะมีมันจะมียี่ห้อเขียนไว้
เดี๋ยวค่อยตัดเนาะอ๋อ
เขาแกะออก
อ่ะ
อ่า
เปล่า
เอาไปหนึ่งเหรียญ
เหรียญทอง
ว้าว
อ่าเอาไป
อ่
กินได้
เอาพี่
า
หรือ
อ้อน
อันนี้ทองคำมูลค่าห้าบาท
เปล่า
ไหนถ้วยพี่อ้อนเอาถ้วยไหนถ้วย
นี่ของพี่เต็มแล้วเนี่ยของพี่เต็มแล้ว
อ่ะพี่อ้อนอันนี้ก็ได้อ่ะอ่ามีถ้วยอ่ะ
พี่อ้อนกินเยอะกว่าใครเลยเนี่ย
อ่ะ อันนี้ให้พี่อ้อน
แล้วถ้วยเขาอ่ะ
อ๋อดิ
อันนี้มันแค่ใส่พวกนี้มันก็เลยดู
เฮ้ยแต่อันนี้มันสวยอันนี้มันน่ารักนะ
เป็นไงบ้างคะ รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติ
ยัมมี่ไหม
อร่อยอยู่นะ
อื
อืม ดูนะ
ม
อร่อยไหมอร่อยเอาอีกไหม
ละมุนมากนุ่มลิ้น
ฟินจวดจวดๆมาดูมาดูพี่เบนบ้าง
เป็นจวด
โอ้โห ดูการเคี้ยวก็รู้แล้วว่ามันแบบว่า
แข็งมาก
อร่อย
อืม
เป็นไงคะ
ๆฟันแทบแตก
บาดจนเลือดออก
อุ้ย
แสดงว่ามันคม
อร่อย อร่อย
อร่อยหวาน
อร่อยอยู่นะ
กำลังเกลือ
แบบ
อร่อยอยู่
หวานแบบหวานไม่เลี่ยนหวานแบบหอมหวานหวาน
ข้างหลัง
อืม
นุ่ม
อ๋อ แกะเมื่อกี้นี้
อืม ขอรอดไหมจ้า
อ่ะครูปุ้ยค่ะ
ปุ้ยไม่กินเลยค่ะวันนี้ถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยค่ะ
อ่าไหนชิมอามโอ้
อืม
ยดูการกินก็แบบ
อร่อยมาก
อายุเขาใส่สี
ไม่อร่อยเนาะ
เอาฉันพูดว่าอร่อยมากแหม
เอาเหรอ
มันเป็นครีมขาวๆนี่แหละแล้วเขาใส่สี
อร่อย อร่อยจริง ๆค่ะอร่อย
อืมเนื้อกลมๆนี่ก็อร่อย
อะไรอร่อย
มันมีขนมปังอยู่ข้างใน
เหรอ
อืม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เอาทำไมของเขาไม่มีอ่ะ
ช็อกโกแลต
อ๋อ
มันมีแค่สองเม็ด
เนื้อสองเม็ด
หนูได้เยอะกว่าบัวแล้วนะ
อ๋ออย่าลืมแกะฟอยล์ช็อกโกแลตออกนะ
ทำไมหนูไม่มีอ่ะเดี๋ยวทำไมหนูไม่มี
ไม่ จะให้มีลูกคนเนี่ย
นี่ อันนี้
หนูมีลูกใหญ่แล้วนะ
แบ่งปันช่วงเวลาแบ่งปันความสุข
อืมอ่ะป้อนกันหน่อยป้อนกันหน่อย
ไม่เขาให้เธอกินอะไรไงเขาชิมแล้วไง
อันไหนพี่ออน
ป้อนน้องปุ้ยหน่อย
ทำไมต้องแหกปากล่ะ
อ่าอ่ะป้อนป้อนน้องปุ้ยเนี่ยอ้าว
น้องปุ้ย อ้าว
ไหนดูสิคะ
ว้าย
ป้อนน้องป้อนน้องปุ้ยดูค่ะไหนดูปากน้องปุ้ยด้วยนะคะ น้องปุ้ยไม่ได้ปากสวาปามใหญ่ขนาดนั้นนี่อร่อยไหม
อืม
เราต้องไปซื้ออีกก้อนหนึ่ง
ไม่รู้ว่าตายอย่างนี้เราต้องไปนอน
เป็นแล้วนะ
เราต้องไปซื้ออีกก้อนหนึ่ง ค่ะแล้ววันนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวไปจัดการเค้กที่ได้แบ่งปันคนละส่วนก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ subscribe พวกเราด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย